ดีนะคะทุกคนมาพบมาเจอกันเช่นเคยกับตุ๊กติ๊กกินแซ่บมาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน ตำซั่วตำแตงใส่ขนมจีนเพื่อน ทานทั้งวัน อยากทานอะไรที่มันเผ็ดๆนัวๆเนาะเพื่อนเนาะ อือหือ <coughs> นั่นไง จ้าสัตว์โลกผู้น่ารักเพื่อน จ้า จ้า เวลาอัดคลิปทีไร เพื่อนจะชอบทักนะเพื่อน <laughs> ตำแตงใส่ ขนมจีนอร่อยเพื่อน แซ่บเด้อ ต้นหอมครับ โอ้ย รส แซ่บแซ่บ เผ็ดเผ็ด เสียงรถก็ดังดัง แซ่บครับ <laughs> ลูกน้องเพิ่นสั่งของ เขาเอาขวดน้ำมาให้เพิ่น <laughs> ฟ้อง สคบ. เลยบริษัทใด ถ่ายวิดีโออะ เธอสั่งอีหยัง <laughs> สั่งของไม่ตรงปกแล้วเพื่อน ลูกน้องสั่งของ <laughs> เราน่ะโดนประจำเลย แบล็กเมล์เราประจำ <laughs> เลยขี้หัวสะบัด <coughs> พอสิเซาเลิกซื้อเลยเนาะ ของนี่เนาะ <coughs> เจ๊น่ะโดนหลายครั้งแล้วเด้อ
เซาซื้อแล้วน้อย น้อยแฮง น้อยเรื่อย
เดี๋ยวนะเพื่อน แป๊บนึง สั่ง น้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งนะเพื่อน <laughs> นี่ก็เหมือนกัน สั่งใหม่ เอามาเสียบแล้วมันมีเสียง ขบเคี้ยว ชวนน่าทานไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ว่า บริษัทเขารับประกัน6 เดือนเพื่อน เดี๋ยวลองเอาไว้คลิปหน้า จะลองเอามา เสียบแล้วเอามาให้เพื่อนๆดู เสียบใหม่ลองดู นะจ๊ะ <laughs> ไปแล้ว ลูกน้องไปแล้ว กวาดร้านแล้ว <laughs> นี่จะพากันว่า จะเลิกซื้อจะเลิกสั่ง เวลาเห็นสินค้าผ่านหน้าผ่านตามาก็อดไม่ได้ก็ซื้อเหมือนเดิมเพื่อนเอ้ย นะจ๊ะทุกคนจ๋า วันนี้เผ็ดมาก เผ็ดได้เพื่อนด้วย ก็จะขออำลาจากในคลิปนี้ก่อนเพื่อน แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอฝากเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะของตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายเลิฟๆสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปคุยกันกับลูกน้องก่อนเรื่องสั่งสินค้า <laughs> สั่งสินค้าไม่ตรงปกเพื่อน